สวัสดีค่ะครับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรคำนวณของแม่ใสนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ สูตรของแม่เฮางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขติดเลขแลนแม่เฮานี่บ่เคยพลาดอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมเข้าทุกงวดเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขเจ็ดของแม่เฮาก็มาจังๆคือเก่าเนาะค่ะ เลขที่เพิ่นเน้นให้งวดที่ผ่านมาคือหกเก้าเนาะค่ะ เลขก็ออกเก้าเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นที่น่าเสียดายอีหลีเนาะค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดได้กลับหัวไว้นะคะ ก็คงจะได้โชคได้หมานอยู่นะคะสำหรับเลขหกหกกับเก้าเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขติดเลขแลนแม่เฮานี่ถ้าผู้ใดมีตัวเลขในดวงใจนะคะก็หยิบจับตัวเลขกับแม่เฮาไปใส่ได้เลย เพราะว่าเลขของแม่เฮานี่เป็นเลขสูตรที่แม่นสุดๆ อีกท่านหนึ่งของช่องแพรพารวยเฮาคือกันนะคะ งวดนี้จะได้เป็นตัวเลขแนวใดแบบใดให้ เอฟ ซี เพื่อนช่องเฮาติดตามรับชมรับฟังจากปากของแม่เฮาพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่ใส
โอ้ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ใสแพรเองค่ะ
จ้า
กินข้าวไปแม่
โอ้โหพอดีลูกมาจากกรุงเทพก็เลยทั้งอันนี้อยู่เลยเฮ็ดหยังให้
ค่ะ
ค่ะ
กำกำลังเฮ็ดแนวกินแม่นบ่แม่กะพอดีต้อนรับสงกรานต์เนาะแม่เนาะมื้อนี้ได้นัดหมายกับแม่ไว้แล้วเนาะว่าจะลงสูตรหวยให้
ค่ะ จ้า
เอฟ ซี แฟนช่องได้พิจารณากับแม่ ขอเวลานิดนึงแหน่เด้อแม่เด้อ
จ้า
ค่ะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก เมษายนนี้แม่ได้เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะเฮ็ดเฮ็ดไว้เบิ่งอยู่
ค่ะ ค่ะ ขอเวลาให้ เอฟ ซี เฮาจักหน่อยนะแม่เนาะ ค่ะ เพื่อได้โชคต้อนรับสงกรานต์นำกันเนาะค่ะแม่
จ้า
งวดนี้ได้เป็นตัวใดแน่เนาะค่ะแม่จ๋า
ค่ะ เลขออกเนาะมันมีเลขติดเก้าศูนย์หนึ่งสองค่ะ
เดี๋ยวนะ เลขติดมีเก้า มีศูนย์
มี
มีหนึ่งมีสองค่ะ
มีหนึ่งมีสอง ค่ะ เด่นหนึ่ง
เด่นไปที่หนึ่งค่ะ
ค่ะเด่นหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้
จักสิจับตัวไหนจับจับมันไม่ค่อยถึงแต่ว่าเมื่อกี้ก็ว่าหกเก้าอะแต่มันออกเก้า
<laughs> โอ้ ย แม่เสียดายค่ะงวดที่ผ่านมานะหกเก้าออกเก้าเก้านะแม่
สิจับให้
ทำ
เอฟ ซี นะ
ถ้าแม่นคนเล่นเป็นก็ได้ได้เมื่อกี้น่ะ แม่เน้นให้เลยอ่ะ ค่ะงวดนี้ก็จับให้แน่จักคู่สองคู่เป็นหยังแม่ ของแม่ใส่เฮาถ้ามาจะมาส่วนมากจะเป็นหลักสิบแม่นบ่แม่ที่เฮาเฮ็ดสถิติมาเนาะ
เป็นหลักสิบค่ะ
อืมของแม่ใสถ้ามาคือมาตรงๆเลยเนาะแม่เนาะสงกรานต์นี่ก็อาจจะมาจังๆอีกคือเก่าเนาะแม่
ค่ะ เอา สิจับตัวใดให้ เอฟ ซี เนาะ เอาเลขติดกันเอาไปจังได
<laughs> ค่ะ
กับปกติมันก็จะเด่นหนึ่งกับศูนย์นั่นล่ะตัวตัวเด่นมันน่ะ
เออ อ๋อตัวเด่นแม่เด่นให้หนึ่งกับศูนย์สองตัวเนาะแม่เนาะ ค่ะ
ศูนย์เด่นหนึ่งศูนย์
ค่ะ และแม่ไซมักตัวใดล่ะบอกไอ้ให้ เอฟ ซี เฮา
ถ้าศูนย์ถ้าศูนย์กับศูนย์ห้า
อ๋อค่ะค่ะถ้าศูนย์มาแม่จะมักมักศูนย์หาเนาะแม่เนาะ ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์ห้า
ค่ะ
ถ้าศูนย์มาจะเป็นศูนย์ห้า
ค่ะ
ถ้าหนึ่งนี่ ที่จริงอยากให้ เอฟ ซี เล่นหนึ่งล่ะมันน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง
ถ้าหนึ่งแม่ชอบหนึ่ง
สิบแปด
มักสิบแปด
ค่ะ
อ๋อถ้าแม่
มักหนึ่ง ค่ะแต่ว่าก็ให้ เอฟ ซี ประกบเอาค่ะ
ค่ะ
มันก็จะมีอยู่หลักหน่วยมันสิมี มันสิมี อ่าห้ามันมันออกศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยมันสิเป็น เจ็ดแปดนะไป เอาสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อืมคือว่าเลขหลักหน่วยถ้ามาจะมา มีเลขหกบ่แม่มีอหย่างแน่นะให้ เอฟ ซี จับเอง
มีเจ็ดมีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปด
อ๋อมีห้า
มันสิอยู่ในหลักหน่วยค่ะแต่แม่มั่นใจว่าหนึ่งน่ะจะเป็นตัวเด่นงวดนี่ถ้าพาเลขมากๆเป็นหลักสิบอยู่แล้วนะ
หก เจ็ด แม่นของแม่ถ้ามาจะเป็นหลักสิบ
แต่ว่าก็กลับเอากลับเอาแต่ว่า
ค่ะ
อยากให้ เอฟ ซี น่ะประกบเลขเพิ่นเอาแต่ว่าเลขติดมันมาแน่นอน
ค่ะ ค่ะแม่นอีหลีแม่ของแม่เข้าทุกงวดเลยเนาะ
แน่นอนเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ตัวมันต้องมาแน่นอนตัวหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
ถ้ามาก็จะเป็นสิบเนาะ
ก็เลยอยากให้ประกบเอา
ค่ะ
ค่ะ หลักร้อยนี่น่าจะเป็นอยู่ที่หลักเจ็ด
อืม
ประกบเอาประกบเอาหลักร้อยนี่มักเจ็ดค่ะ
ค่ะ เจ็ดตัวเดียวแม่นบ่แม่
กะกะประมาณเจ็ดเจ็ดตัวนี้ละเอาเจ็ดนี่ละหลักร้อย
อันอันนี้ อันนี้หลักร้อยคือเจ็ดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหลักหน่วยก็สี่ตัวแล้วแต่ผู้มักเนาะแม่เนาะ
ใช่แล้วจะพูดมาค่ะห้าหกเจ็ดแปดนี่ละห้าหกเจ็ด
ค่ะ อืมแต่ว่าถ้าแม่ใส่เฮามักตัวเดียวคือหนึ่งแปดแม่นบ่แม่
แม่นหนึ่งแปดมักหนึ่งแปด
อืม งามงาม
ค่ะ
ของแม่แม่เฮาถ้าจับให้ค่ะบ่ตรงก็
หนึ่งแปดหนึ่ง
สิวเสียดสิวไปแต้มหนึ่งเนาะแม่เนาะทุกรอบเลยเนาะอืม
เออ จับเอานะแต่ว่าแม่ให้ให้เลขประกบเอา
ค่ะแม่นอยู่แม่
เอา เด่นหนึ่งล่องล่องศูนย์ไงเลขประกบนะแต่มันมีสิทธิ์คือเก้าศูนย์หนึ่งสองนะมาแน่นอนตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเด่นหนึ่งล่องศูนย์
ทำ ค่ะ
ขันไพ่มากศูนย์เก้ากับประกบเลขเจ้าของเอาอะนะ
แม่นแม่นค่ะ
ค่ะ
กะเพราะว่าแต่ว่าเลขติดที่แม่เฮาให้มาก็คือหลักหน่วยคือมีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดเนาะแม่เนาะจับใส่กันเอาเนาะแม่เนาะถ้ามักกับแม่ใสเฮาตัวใดก็เน้นเฉพาะตัวนั้นเนาะแม่
แม่น ค่ะมักตัวใดก็เอาค่ะแต่ว่าเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่มาแน่นอนล่ะตัวหนึ่งมาแน่นอนล่ะแต่ว่าแม่น่ะมักหนึ่งหวดนี่
ค่ะ <laughs> ค่ะวันนี้ก็ขอให้
มักหนึ่ง
ให้มาคือเก่าแม่เฮามักก็คือหนึ่งแปดกับศูนย์ห้าเนาะแม่เนาะ
แม่นถ้าศูนย์มากกับศูนย์หาถ้าหนึ่งมากสิเด่นอยู่หนึ่งแปดแต่หนึ่งอื่นกับประกบเอาค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าแม่เฮาก็จัดให้แล้วว่ามีตัวใดแน่เนาะแม่เนาะในงวดนี้เนาะ
ค่ะประกบเพื่อเดี๋ยวมันมันมันเสียแป๊บเดียวนะมันหล่นมาดื้อจะเทือนหรอแม่
ค่ะ <laughs> ก็ธรรมดาค่ะ
เลยอยากให้พี่ประกบเอาหน้าเพิ่นเพิ่นมักได้เลขหน้าประกบเอาโลดค่ะ
ค่ะ ค่ะคืออยู่แม่งวดนี้เลขหนึ่งมาแฮงอีหลีค่ะแม่งวดนี้งวดวัน
ค่ะ
ที่สิบหกเมษายนนี้เป็นวันตรงกับงวดสงกรานต์ก็ขอให้เลขเข้าขอให้เลขแตกเนาะแม่เนาะขอให้ได้โชคได้หมานกันทุกคนค่ะแม่งวดนี้ก็อวยพรให้
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องเฮาในแม่ในงวดสงกรานต์นี้ก็ได้
ค่ะขออวยพรให้ เอฟ ซี เฮาได้โชคได้หมานเด้อค่ะปีใหม่ไทยสงกรานต์ค่ะมีความสุขสุขคนค่ะ
ค่ะ
เฮงๆปังๆ
สาธุค่ะแม่ขอให้แม่ก็เฮงๆปังๆคือกันนะคะแม่ขอขอบพระคุณแม่สายจ้าสวัสดีค่ะแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของแม่ใสเฮาในงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะที่แม่เฮาจัดให้ก็ได้ยินแล้วนะคะท่านผู้ชมเพิ่นจัดให้เด่นให้นะคะสำหรับเลขเด่นของแม่เฮานี่บ่พลาดอีหลีนะคะท่านผู้ชมสี่ตัวนี้มาแน่นอนเนาะค่ะแม่เฮาเด่นให้เลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะคะที่แม่เฮามักแฮงกว่าหมู่นะคะคือเลขหนึ่งนะคะเพิ่นว่าแม่เฮาจับให้คือหนึ่งแปดค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้ามาศูนย์มาเพิ่นมักศูนย์ห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขติดหลักหน่วยที่แม่เฮามักเนาะค่ะเพิ่นให้มาเลยนะคะเด่นมากคือสี่ตัวมีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะแม่เฮาว่าถ้ามักตัวใดในสี่ตัวนี้ก็หยิบจับมาใส่กันได้เลยนะคะระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะสำหรับเลขหลักร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมแม่เฮาเด่นไปที่เลขเจ็ดตัวเดียวเน้นๆนะคะนี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของแม่ใสเฮาในงวดวันที่สิบหกนี้นะคะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อ ขอเน้นย้ำว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีเขาได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคโชคมันมันเฮงปังปังกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ